วันนี้เป็นไงบ้างครับ มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ห้าสิบห้าสิบนะเพราะว่าเวทีใหญ่มากกลัวร้องเพี้ยนเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ว่าเป็นวงปิดนะเว้ย
ปิดชีวิตตัวเองนะครับ
เต็มร้อยนะคะให้สองร้อยห้าสิบค่ะ
อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่าใครที่เคยทำร้ายคนอย่างฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ห้าสิบห้าสิบนะเพราะว่าเวทีใหญ่มากกลัวร้องเพี้ยนเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ว่าเป็นวงปิดนะเว้ย
ปิดชีวิตตัวเองนะครับ
อันนี้เลย
จะโทษดิน จะโทษน้ำ จะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วนี้ ที่เธอมาทำแล้วนี้
เป็นไงบ้างครับวันนี้ เต็มร้อยให้เท่าไหร่ดีครับ
ห้าสิบ
เป็นไงบ้างครับคุณเจมส์
นี่ในส่วนของนะคะการเตรียมตัวทุกอย่างนะคะส่วนน้องๆจะเตรียมตัวกันมาได้แบบพร้อมเพรียงกันนะคะ และก็ในส่วนของเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ถือว่าเต็มร้อยนะคะให้ สองร้อยห้าสิบค่ะแล้วก็เรื่องการร้องนะคะ การร้องน้องๆก็ทำเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแน่นอนนะคะ แต่เรื่องคำร้องเจ็ด เจ็ดสิบก็ไม่ให้ค่ะ ร้องอะไร นั่นต้องลาเจอจาค่ะ ตอนนี้ซ้อมๆเหมือนทำเป็นเล่นนะคะ บนเวทีก็
โอ้ยดีก็
หน้าแห้งอะค่ะ ตื่นเต้น
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็กำลังจะขึ้นเวทีใหญ่นะฮะแต่ว่า เราเตรียมตัวกันดีมากแล้วนะฮะวันนี้เราไม่ได้โชว์เป็นวงนะครับผมแต่ว่าเราก็อยากจะมาโชว์ในอีกแบบนึงมีความเป็นบอยแบนด์นิดนึงฮะที่งาน Honda at Fest ครั้งนี้ครับ
สนใจครับ สนใจกล้องฟิล์มครับ
อย่าลืมลงนะครับนี่ฝีมือครั้งแรกในการถ่าย
น้องครับตักเปียไปเรียนอย่างนี้ทุกวันครับ
ไม่ครับผมวันนี้พี่เป้คิดทรงผมให้ครับ
พี่การคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ใช่ครับมึงถามอันเนี้ย พี่แฟนยิ้มให้กล้องหน่อยครับวันนี้พี่แฟนไม่ยิ้มเลย
อยากเห็นผมยิ้มก็มาดูหน้าเวที
โทษครับ จะไปแล้ว พร้อมไหมครับ ขวาไปนะชิดขวาไปนะ กดสองทีโทษครับ
กดตรงไหนอะ
จ้าเหรอ
เหนื่อยบ้างก่อนขึ้นเวที
ตื่นเต้นอยู่ฮะ
ยังไงจะขึ้นแล้ว
เตรียมมาตั้งแต่เช้าจ้า พร้อมมากสำหรับงานนี้
ตื่นเต้นไหมครับ
มากทำใจให้มันไม่ตื่นเต้น
อันนี้ถือว่าเป็นการขึ้นเวทีครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ตื่นเต้นทุกรอบ
สู้ เป็นไงบ้างจ๊ะ
สนุกครับผมเหงื่อออกเต็มเลยฮะมีความสุขมากๆครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่มาดูพวกเรา ร้อนไหม ร้อนเหมือนกัน ขอบคุณที่มาดูนะฮะ ขอบคุณมากครับ
รักครับ